สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 95 Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้จะมีประโยชน์อะไรดีๆมาแนะนำกันอีก เชิญรับชมกันได้เลยครับ ลำดับแรกขอแนะนำให้รู้จักกับบัวหลวง ต้นบัวหลวงจัดเป็นไม้ล้มลุกมีอายุหลายปี ลำต้นมีทั้งเป็นเหง้าอยู่ใต้ดิน และเป็นไหลอยู่เหนือดินใต้น้ำ ลักษณะของเหง้าเป็นท่อนยาวมีสีเหลืองอ่อนจนถึงสีเหลือง มีความแข็งเล็กน้อย หากตัดตามขวางจะเห็นเป็นลูกกลมๆอยู่หลายรู โดยส่วนของไหลจะเป็นส่วนเจริญไปเป็นต้นใหม่ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินเหนียว ในระดับน้ำลึก 30-50 เซนติเมตร และสามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการใช้เมล็ดหรือการแยกไหล มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชีย สรรพคุณของบัวหลวง รากและเม็ดบัวมีรสหวานเย็นและมันเล็กน้อย ช่วยบำรุงกำลังและใช้เป็นยาชูกำลัง ช่วยบำรุงร่างกาย แก้กระษัย กลีบดอกเม็ดบัวมีคุณค่าทางอาหารสูง ช่วยเพิ่มพลังงานและไขมันในร่างกาย จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งหายป่วยใหม่ ที่ยังมีอาการอ่อนเพลียอยู่ หรือใช้เป็นอาหารบำรุงสำหรับหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ที่มีอาการแพ้ท้อง มีอาการอ่อนเพลียหรืออาเจียน หรือใช้รากต้มเป็นน้ำกระสาย ดื่มแก้อาการอ่อนเพลียก็ได้ ทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวย ดอกบัวสดสีขาวใช้ต้มกับน้ำดื่มติดต่อกันจะมีสรรพคุณเป็นยาบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ทำให้สดชื่นขึ้นและช่วยลดอาการใจสั่น รากบัวหลวงสามารถนำมาใช้ปรุงอาหารได้ทั้งคาวหวาน เช่น เหง้าบัวผัดน้ำมัน เหง้าบัวอ่อนต้มหรือตุ๋นกระดูกหมูกับเครื่องยาจีน นำมาเชื่อมแห้ง รับประทานเป็นของหวาน ทำเป็นน้ำรากบัว หรือนำมาต้มเป็นน้ำสมุนไพรรากบัว ไหลบัวสามารถนำมาประกอบอาหารได้ทั้งสดแห้ง เช่น การนำมาทำเป็นแกงเลียง แกงส้ม ต้มกะทิ ผัดเผ็ดต่างๆ สายบัวนำมาปรุงเป็นอาหารหรือใช้แทนผักได้หลายชนิด เช่น แกงส้มสายบัวกับปลาทู โดยทั่วไปแล้วเม็ดบัวส่วนใหญ่ที่เราเห็นจะเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศจีน ซึ่งเม็ดบัวจะมีขนาดใหญ่ และผ่านการกระเทาะเปลือกและดึงดีบัวออกแล้ว ส่วนเม็ดบัวไทยนั้นจะมีขนาดเล็กกว่า จึงไม่เป็นที่นิยมมากนัก แต่จากผลวิจัยพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระในเม็ดบัวไทยจะมีมากกว่าเม็ดบัวจีนมากถึง 5-6 เท่า ผักกระเฉดจัดเป็นพืชที่เกิดตามผิวน้ำ ลำต้นเป็นเถากลม เนื้อนิ่ม และหนักของใบจะคล้ายกับใบกระถิน โดยใบจะหุบในยามกลางคืน จึงเป็นที่มาของชื่อผักรู้นอน ระหว่างข้อจะเป็นปอดเป็นฟองสีขาวหุ้มลำต้นที่เรียกว่านมผักกระเฉด ซึ่งทำหน้าที่ช่วยพยุงให้ผักกระเฉดลอยน้ำได้นั่นเอง คุณค่าทางโภชนาการของผักกระเฉด 100 กรัมจะมีธาตุแคลเซียม 123 มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าสูงมาก นอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยเส้นใย ธาตุเหล็ก ธาตุฟอสฟอรัส วิตามิน A เบต้าแคโรทีน วิตามิน B3 วิตามิน C ประโยชน์ของผักกระเฉด ช่วยบำรุงร่างกายและดับพิษ ช่วยแก้การปวดศีรษะ กระเฉดมีฤทธิ์เป็นยาเย็น จึงช่วยดับพิษร้อนได้เป็นอย่างดี ผักกระเฉดมีสรรพคุณช่วยแก้พิษไข้ ช่วยบรรเทาการปวดฟัน โดยการนำผักกระเฉดมาตำผสมกับเหล้า แล้วหยอดบริเวณฟันที่มีอาการปวด ช่วยขับเสมหะ ช่วยขับลมในกระเพาะ ผักกระเฉดเป็นผักที่เหมาะอย่างมากสำหรับคนธาตุไฟธาตุดิน ซึ่งช่วยทำให้ร่างกายเกิดความสมดุลและไม่เจ็บป่วยได้ง่าย การเลือกซื้อผักกระเฉดควรเลือกผักกระเฉดที่มียอดอ่อน เพราะจะมีความกรอบและอร่อยมากกว่าผักกระเฉดแก่ สำหรับเคล็ดลับในการลวกผักง่ายๆก็คือ ต้องตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือด้วยเล็กน้อยและอย่าลวกนาน เพราะจะทำให้ผักกระเฉดเหนียวได้ คำแนะนำในการรับประทาน ควรรับประทานผักกระเฉดที่สุกก่อนนำมารับประทาน เพราะมีความเสี่ยงต่อพยาธิตัวอ่อนที่อาจปะปนเข้ามา รวมถึงไข่ปลิงที่สามารถทนความร้อนได้สูงมากๆ ที่ 3 ขอพาทุกท่านมารู้จักกับผักกาดหัวหรือหัวไชเท้านั่นเอง ผักกาดหัวมีชื่อเรียกอื่นว่าไชเท้า ไชโป๊ะ หัวไชเท้ามีถิ่นกำเนิดที่ประเทศจีน โดยทั่วไปแล้วเจ้าหัวผักกาดนี้จะมีอยู่ด้วยกันหลากสีไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีม่วง สีชมพู และขนาดก็จะแตกต่างกันออกไปตามสายพันธุ์แยกย่อย ผักกาดหัวตามตำราจีนนั้นถือว่ามีฤทธิ์เป็นยาเย็น แต่มีรสเผ็ดร้อน ซึ่งถือว่าผักชนิดนี้มีประโยชน์อย่างมากต่อการทำงานของปอด กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ ช่วยดับกระหายคลายร้อน แก้การไอเรื้อรัง อาหารไม่ย่อย ท้องอืด มีเสมหะ ท้องเฟ้อ ท้องผูก ซึ่งหากรับประทานผักกาดหัวไปสักระยะหนึ่ง แล้วอาการต่างๆเหล่านี้ก็จะดีขึ้น เนื่องจากมีฤทธิ์เป็นยาเย็นจึงไม่ควรรับประทานหัวผักกาดกับยาสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างโสมหรือตังกุย เพราะมันอาจจะไปสะเทินฤทธิ์กันเอง ทำให้โสมหรือตังกุยออกฤทธิ์ไม่ดีเท่าที่ควร แต่อย่าเข้าใจผิดไปว่าหัวผักกาดนี้จะไปทำลายฤทธิ์ของยาสมุนไพรอื่นๆทั้งหมด การรับประทานหัวผักกาดนั้นจะรับประทานสุกหรือดิบก็ได้ แต่การรับประทานดิบๆนั้นจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า ประโยชน์ของผักกาดหัวมีส่วนช่วยในการนอนหลับ ช่วยแก้โรคประสาท ช่วยลดความดันโลหิต ผักกาดหัวมีสารเหล็กนิน ซึ่งจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากการเสื่อมของเซลล์ และมีส่วนช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ ในตำราอาหารญี่ปุ่นแนะนำว่าให้ต้มปลาหมึกตัวสดกับหัวไชเท้า ว่ากันว่าจะทำให้ปลาหมึกนุ่มมาก และชาวจีนเชื่อว่าผักกาดมีผลต่อการเคลื่อนตัวของพลังฉี ซึ่งมีผลต่อกระเพาะอาหารและระบบย่อย ผักกาดหัวเป็นผักสมุนไพรที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่เป็นหวัด มีอาการไอคออักเสบเรื้อรังและมีเสียงแหบ ด้วยการนำหัวไชเท้ามาล้างให้สะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ไว้ในขวดแก้ว หลังจากนั้นโรยน้ำตาล 2-3 ช้อนโต๊ะ ปิดฝาทิ้งไว้1คืน แล้วรินน้ำดื่มเป็นประจำ เป็นยังไงบ้างครับกับข้อมูลที่เรานำมาให้รู้จักกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเรา 95 Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ